สวัสดีค่ะมันก็อยู่ในช่อง อีฟchanncl นะคะ มันก็จะมาทำเรื่อง เมื่อป้าจุ๋มจิ๋มชอบเมาส์มอยแล้วคนอื่นจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยค่ะเฮ้ย หิวข้าว ออกไปกินดีกว่า แต่เอ๊ะฉันจะกินอะไรดีนะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีอ่ะ ชูชิหรือว่าต้มยำแซ่บๆดีนะ เอาซะเป็น ชูชิก็แล้วกันไปกันเถอะ เฮ้ยฉันอยากกินข้าวจะตายอยู่แล้วนี่ เอ๊ะมันเด็กนี่นานี่หนู ค่ะป้า หนูทำอะไรเนี่ย ก็พาหมามาเดินเล่นไงคะ วันๆเอาแต่พาหมามาเดินเล่น ไม่รู้จักอ่านหนังสือหรือไงฮะ เอ้าก็ช่วงนี้มันปิดเทอมการบ้านหนูก็ไม่มีหนังสือหนูก็ไม่ได้อ่าน มีเวลาก็พาหมาเอามาเดินเล่นเฮ้ยเดินแต่เอาแต่เวลามาเดินหมาเล่น เล่นกับหมาดูสิเนี่ย สกปรกก็สกปรก ไปดีกว่า ฉันต้องการกินชูชิแซ่บๆมาก เอาซะเป็นไส้อะไรดีนะ เอาไส้ ไข่กุ้งดีไหมเอ๊ะ ร้านปิด นี่เปิดร้านภาษาอะไรเนี่ย คนเขาหิวจะตายอยู่แล้วนี่ ยังไม่เปิดร้านอีกหรอ รอกี่ภพกี่ชาติฉันถึงได้กิน อ้าวของมันหมดเราก็จะ พรุ่งนี้นั่นแหละ โอ๊ยตายตายตายพรุ่งนี้เห็นฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันสเก็ตจริงๆไอ้พวกคนอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย โอ๊ยจะไปซื้ออาหารที่เซเว่นดีกว่าไม่รู้ว่าเซเว่นเนี่ยเขาเอาแต่ของใหม่ๆหรือว่าของเก่าๆมาขายนะ ฉันจะไปเอา สักประมาณเอ๊ะ แกเป็นใครเนี่ยดูแต่งตัวสิเหมือนขโมยเลยอ่ะอย่าบอกนะแกเป็นขโมยไม่ใช่ขโมยก็เด็กตกงานเด็กตกงานพอละก็มาเป็นขโมยนี่ป้า ไม่รู้อะไรอย่าพูดนะครับ ผมไม่ใช่ขโมยดูสิแต่งตัวฉันไปดีกว่าฉันอยากคุยกับขโมยเลยดีนะฉันล็อกบ้านเอาไว้ไม่งั้นเสร็จมันแน่นอน เฮ้ยไปดีกว่าเอ๊ะรถหน่อยแน่อีตาลุงบ้านนี่ ไม่รู้จัก คนจะเดินหรือไงฮะ นี่แบมแบม มันเอาแต่กิน หุ่นเธอเนี่ย เกือบจะใส่สุดไม่ได้แล้วนะดูสิคือต้องเอาใส่เอวมาลัดไม่เหมือนป้าเลยสมัยสาวๆนะ หุ่นดีแซ่บมากสะมีแต่คนรักหลงทั้งหลอกทั้งหลง เฮ้ยเด็กหนูสิดูสินี่ป้าหนูหิวข้าวหนูก็กินสิคะ ป้าจะให้หนูอดหรือไงอดเยอะหนูก็ตายสิคะ ป้าเนี่ยอดข้าวเนี่ย1 วันได้ไหมคะโอ้ยฉันไปกินข้าวแล้วฉันหิวข้าวนี่ไงตัวเองรู้จักหิวข้าวคนอื่นไม่รู้จักหิวข้าวหรือไงเฮ้ย นี่ จิมจ้าน ฉันเนี่ยอยากซื้ออาหารน่ะ ดูซิพนักงานก็ไม่มี แล้วจะเอาอะไรมาขายจ้าดูสิเนี่ย ของเก่าหรือว่าของใหม่นะเห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วควรจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไม่เข้าดูสิทั้งร้านเนี่ยมีแค่ผู้หญิงคนเดียวก็หากโจรเข้ามาคุกคามเราจะเป็นยังไงพนักงานก็ไม่มีนี่ป้า หนูบอกเลยนะ หนูไม่ขอรับผิดชอบนะคะหนูยังไม่อยากมีค่ะ ไม่งั้นป้าจะซื้อ ข้าวราดหน้าก็แล้วกันหนูไม่ขายค่ะไม่ขายคนอย่างนี้ ฉันไม่ขายฉันก็ไม่ง้อจ้ะ โอ้ยฉันไปกินข้าวที่ไหนนี่อ้ายอีรถบ้า ไม่รู้จักคนไงฮะเกือบเฉี่ยวฆ่าคนแล้วนะนี่ นี่ออกมาจาก รถเดี๋ยวนี้แล้วมาคุยกันดอยแน่กล้าขี่รถหนีฉันเหรอแล้วฉันจะแจ้งความเลยนะ กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ไอ้ขโมย เอ๊ะนี่ใครเนี่ยนี่พ่อหนุ่ม มายืนรออะไรเนี่ยอ๋อผมมายืนรอแฟนครับยิ่งหนุ่มยิ่งแน่นยังไม่ถึงวัยทำงาน โอ้ยค่ะ มีแฟนเสียละสิดูสินี่แฟนเนี่ยจะเป็นไงจะจนหรือจะรวยจะพาตกหายิบรอดไหมนะ เฮ้ยไปดีกว่า ขอให้กับทุกข์กับแฟนนะจ๊ะนี่ป้าแฟนผมเนี่ย ก็ไม่ทุกข์ป่านนั้นป้า เฮ้ยไม่คุยด้วยละหิวข้าวไปกินข้าวดีกว่าแล้วนี่จะไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย โอ้ยตายตายตายเดี๋ยวเดินข้างทาง ก็ถูกรถชนอีกดูซิฉันจะไปแจ้งความแน่นอนหลังกินข้าวเสร็จ ฉันจะไปแจ้งความแน่นอนแต่ฉันลืมเอาโทรศัพท์มาอะไปยังไงดีนะ เฮ้ยไปดีกว่า นั่นไง ร้านคาเฟ่แมวแต่ไม่เห็นจะมีแมว ไม่สมตั้งชื่อตรงนี้ดูนี่อีหนูนี่ ก็มาแต่ทางนี้ ไม่รู้จักเวลาเลยเรียนหนังสือก็ไม่เรียน ดูนะเนี่ยโตมารับรองตั้งท้องไม่มีพ่อแน่นอนนี่ ปังปัง ป้าขอสั่งอะไรหน่อยสิเดี๋ยวค่ะป้าหนูล้างมืออยู่ก็ให้มันไวๆหน่อยสิจ้าป้าหิวแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วค่ะสั่งอะไรคะ สั่งมาได้เลย ดูสิป้าขอบอกก่อนนะ มาขายอาหารหรือว่ามาขายตัวกันจ้าดูสิหน้าอกก็รัดรูป ดูสิ ทางร้านก็มีแค่คนเดียว ร้านก็โตเดี๋ยวจะโดนขโมยเอานะจ๊ะนี่ป้า บ่นนักหนูไม่ขายนะ โอ้ยฉันขอเลือกเมนูก่อน เอาเมนูคัพเค้กอันนึง ได้ละค่ะนี่ค่ะ เฮ้ย ไหนดูสิ อร่อยไหมนะ อยากกินอยากกิน ก็ไม่ค่อยอร่อยนัก ไม่สู้บ้านเก่าฉันเลย ก็ไม่ค่อยอร่อยนะ ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินค่ะ อิ่มละ กี่บาทจ๊ะ 100ค่ะป้า ฮะ 100อาหารอะไรจะแพงขนาดนี้ เอาไปแค่20 บาทพอ นี่ป้า ของซื้อของขายนะคะ เฮ้ย ก็ได้ จ่ายก็จ่าย ดูสินี่ จะเป็นอะไรนะ เฮ้ย นี่ 100 บาทเอาป้า เอาค่ะป้า เฮ้ย จ่ายเสร็จแล้ว ไปดีกว่า อะไรนี่ มาแค่คาเฟ่จนๆนี่เอง หมดเงินตั้ง100 บาทแน่ เฮ้ย คราวหน้าคราวหลังนะ ฉันจะกลับไปบ้านเลย ฉันจะออกจากหมู่บ้านนี้เลย ดูสิ ค่าของอะแพงมากๆเลยอะ ดูนะคราวหน้าฉันจะไม่ติดดาวให้5 ดาวละ ฉันจะติดให้แค่1 ดาวพอ อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อป้าจุ๋มจิ๋มชอบเมาท์มอยเรื่องคนอื่นจะเป็น ทุกคนรู้สึกยังไงคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ